อะไรวัดโพธิ์ทองมันอยู่นู่นไม่ใช่เหรอพระรามสองไหมเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับกับผมวันนี้ผมก็จะมาแวะให้แนวทาง
เออ พระรามสอง
หวยลาวพัฒนานะครับ
ต้องบอกว่าพระรามสองวัดโพธิ์ทอง
กับผมงวดวันที่นะครับวันที่สิบสอง
อยู่นู่นน่ะนะ
นะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง
ทอง โพธิ์ทองพระรามสองวัดโพธิ์ทอง
นำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ไปใต้ทางด่วนไง
ทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ
นี่ไปส่งดอกไม้บ่อย
ไปดูผลงวดวันที่สิบที่ผ่านมาออกเก้าเก้า
อาจารย์วรา
ผลออกเก้าเก้า เก้าแปดสองสี่นะครับ ผมได้ที่ห้านะครับ เด่นที่ห้ารองศูนย์กันสองนะครับ
หน้าวัดเลยอ่ะ
ตัวเด่นตัวรองไม่เข้านะครับ
หลังวัด เลี้ยวตรงโค้งๆไปนะ
เข้าแต่ตัวกันนะครับเก้าแปดตรงๆนะครับเก้าแปดตรงๆนะครับ
ทางโค้งๆอ่ะนะ
ตัวกันนะครับ
เออนั่นแหละ
แค่ห้าหางนะครับอย่างละห้าหางนะครับ ครับผม
เจอไหน อินทผลัมทำไมลูกเล็กจังวะ
ส่วนเก้าเก้านะครับเก้าเก้าก็ไปทางลาวนะครับ
เออ
เก้าเก้า เก้าแปด นะครับสองสี่ผมไม่ได้จับเอาแต่ในสูตรวินผมมีนะครับสองสี่
ที่บ้าน ที่บ้านนะที่บ้านที่บ้านมันมีฟาร์ม
อ่ามีทั้งสี่ตัวด้วยนะครับ
ไอ้อินทผลัมอ่ะ
เก้าแปดสองสี่ เก้า
ทางเข้าบ้านเลย
แปด
แม่งทำไร่
สองสี่ อ่ะ
จากนี่นะ
สี่ตัวนะครับ
ไปถึงนู่นกับบ้านหม้อ
ผมจับไม่ได้นะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
ที่มันอ่ะ แล้วทำเป็นไอ้นี่ทำเป็น
ส่วนตัวรูด ตัวตัวรูดนะครับ
ทำเป็นร้านกาแฟทำเป็นศูนย์อาหาร
ตัวเด่นตัวรองนะครับไม่เข้านะครับ เข้าแต่แค่ตัวกันนะครับ
สวนอาหารน่ะ สวนอาหารเป็นห้องอาหาร
ครับผม
ให้คนไปถ่ายรูปไปเที่ยว
ส่วนนะครับสูตรที่สองนะครับสองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้านะครับ
มีทะเลสาบ เรียก ทำแบบเป็นฟาร์มเลยแหละ
เก้าเก้านะครับ ก็สรุปไม่เข้านะครับส่วนนี้ก็ยังไม่เข้านะครับเข้าแต่เข้าตัวรูดเข้าแค่นั้นนะครับ
แล้วก็ล้อมรั้วอย่างดีเลยทำแบบ
ตัวเด่นนะครับ
ไอ้นี่เลย
ครับผม
น่าจะมีโฮมสเตย์ด้วยมั้ง เป็นโฮมสเตย์
ก็ตามนี้นะครับงวดวันที่สิบนะครับเราก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้เก้าแปดเก้าเก้านะครับ
ให้คนไปพักผ่อน
แต่ก็
มีสระน้ำมี
ก็เข้าตัวกันนะครับ
เออ มีสระน้ำมีที่พัก
ก็ สำหรับคนที่นั้นนะครับผมก็
หาอาหารกินมันอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ
คาราโอเกะมีอะไรอะไร
ก็จริงก็อยากผมก็อยากให้เข้าตัวเด่นหรือตัวรองครับนะครับ จะดีมากเลยนะครับ ครับผมไม่เป็นไรนะครับไปดูงวดวันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองผมได้ที่สามกับสองนะครับกันห้านะครับ ครับผม ผมได้ในชุดวินนะครับมันจะเป็นตัวเบิ้ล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 นะครับผมก็จะจับได้น้อยหน่อยนะครับ ตัวเบิ้ลนะครับ ความจริงจับได้น้อยกว่านี้นะครับแต่ก็ ผมก็
นี้แถว
ได้จับได้
ต่างจังหวัดทำเป็นโฮมสเตย์
ประมาณนี้นะครับ
เป็นห้องชุดอ่ะเป็นแบบเป็นหลังๆเลยนะแพ็คได้
ครับผม อาจจะน้อยนะครับก็จับ ครับ
มีสระว่ายน้ำ
ใคร อ่าสนใจแบบว่าจับเองนะครับ
มีคาราโอเกะ มีห้องครัว
เล็กน้อยนะครับไม่ต้องใช้ตัวแปรนะครับสำหรับผมนะครับไม่ใช้ตัวแปร
มีที่นอนทุกอย่างเลย ไปกันแบบครอบครัว
ส่วน เก้าแปด นะครับมาจากที่ไหนนะครับสูตรที่สองของผมมีนะครับ
เพื่อนเพื่อน มีสามห้องสี่ห้องแล้วแต่ห้องชุดใหญ่
สูตรวินของผมสูตรที่สองผมนะครับ ผมได้ที่หนึ่งกับสองนะครับตัวรูดนะครับ ชุดวินนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์อ่ะเดี๋ยวผม ชุดวินสูตรที่สอง
นี่อยู่กันคืนหลายตังค์เนี่ย
ติดไว้ นะครับเผื่อใครสนใจ เอออ่าแปดเก้า แปดเก้านะครับแปดเก้านะครับ กราบขออภัยด้วยนะครับ นะครับผมมาจากตรงนี้นะครับส่วนตัวกันนะครับ ส่วนตัวกันนะครับอย่าลืมนะครับส่วนชุดวินก็จับ ก็ทิ้งไว้นะครับกันผมจะไว้ห้าหางอันนี้ผมไว้สี่หางนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สนใจในชุดวินผมจะเป็นคู่นะครับผมไม่ได้เป็นเรียงให้นะครับผมจะเป็นคู่ไปให้นะครับ สามารถใครอยากจับสามตัวสี่ตัวก็สามารถจับได้เลยนะครับเหมือนที่งวดที่ผ่านมานะครับ นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ เก้าแปดสองสี่นะครับ ความจริงนะครับ จับไว้สามตัวก็ไม่เสียหายนะครับ ครับผมจะติดลุ้นไว้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะครับ อ่าผมก็อยู่ที่ร้านเหมือนเดิมนะครับเย็บตัวไปสีส่งนะครับ ทำไว้ให้ลูกค้านะครับ ครับผมขอต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ